ค่ะชุดนะคะ ชุดเล็กอีกแล้วนะคะ จะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็เลาะไปเลยนะคะข้าง สิบนิ้วนะคะ ตรงนี้ อันนี้เราก็จะขยายข้างละสองนิ้วใช่ไหมคะ เราก็ตัดผ้ามาเลยค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อว่าจะเย็บสองข้างนี้ ข้างบนเนี่ยจะต้องใหญ่ เพราะว่าข้างบนนี้ใส่ไม่ได้มันเล็กไง ตรงนี้ต้องเอวพอดีนะคะ นี่ค่ะ เราหาผ้าที่คล้ายๆกันนะคะ อันนี้จะอยู่ตรงช่วงข้างลำตัวนะคะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เราก็จะมาเย็บสองข้างค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เผื่อเย็บไว้ด้วยนะคะ ตัดผ้ามาเป็นลักษณะสามเหลี่ยมยาวๆแบบนี้นะคะ เพื่อว่าเวลาเย็บแล้ว ตรงนี้เท่านี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะอ้าแบบนี้
เราก็จะมาเย็บกันลุ่ยผ้าสามเหลี่ยมที่เราตัดออกก่อนนะคะ เย็บกันลุ่ยทั้งทั้งสามด้านเลยนะคะ เย็บกันลุ่ยเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเย็บติดกับตัวชุดนะคะ เป็นทรงสามเหลี่ยมเพื่อขยายช่วงอกนะคะ
ก็จะเย็บแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะเพราะนี่นะคะ ลักษณะการเย็บก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างก็จะต่อขยายออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ข้างในก็จะเย็บติดกันไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ขยายข้างออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เราจะใส่ได้ไหม ตอนแรกนี่คือใส่ไม่ได้เลยนะคะ คับหน้าอกค่ะ ตัวนี้จะหน้าอกเล็กกว่าของ JUB JANG นะคะ จากเสื้อที่ใส่ไม่ได้เลยนะคะ ใส่ไม่ได้เลย แล้วเราก็ขยายข้างออกนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ขยายออกมา นี่ค่ะ สองข้างนะคะ ขยายออกมาทำให้เราใส่ได้นะคะ ก็ ประสบความสำเร็จนะคะ อุ้ยดิฉันนี่ ภูมิใจตัวเองมากเลยค่ะ ที่ดิฉันสามารถทำได้นะก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าทำแล้วเราสามารถใส่ได้นะคะ ตรงนี้ก็พอดีนะคะ ช่วงตัวไม่ไม่หลวมและไม่คับจนเกินไปนะคะ ข้างหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วก็ เสื้อก็จะกระโปรงก็จะเป็นทรงนี้นะคะ สวยนะคะ ดูไม่น่าเกลียดเลยค่ะ